สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ ด้วยคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตา ขอเชิญเข้าเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา ณ วัดเทพประธาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี และขอเชิญร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุน โดยผู้ประสงค์ร่วมบริจาคเงิน สามารถส่งใบแสดงความจำนง ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยท่านสามารถดาวน์โหลดใบแสดงความจำนง ได้ทาง website เทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เทศบาลเมืองตะพานหินขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล สิบเอ็ด คน เทศบาลคัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเภททีมชายประชาชนทั่วไป และประเภททีมชาย รุ่นอาวุโสอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยจะเริ่มทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากวัดพฤกษวรรณโชติการาม ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบ ปี และพิธีฉลองสมณศักดิ์พระครูวิสิทธธรรมโชติ ณ วัดพฤกษวรรณโชติการาม ในวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้า นาฬิกา จึงขอบอกบุญมายังญาติโยม ได้ร่วมกันนำอาหารและน้ำดื่ม มาถวายเพลพระกันได้ค่ะโดยผู้สนใจร่วมบุญก็สามารถติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่พระครูวิสิทธธรรมโชติ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เก้า เก้า สอง หก เก้า หรือติดต่อได้ที่พระนพดล หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากชุมชนตลาดตะพานหิน ด้วยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางคณะกรรมการชุมชนตลาดตะพานหิน อสม กิ่งกาชาด หน่วยงานภาครัฐ และพี่น้องชาวตะพานหินทุกท่าน จึงได้ร่วมจัดกิจกรรมทำความดีถวาย โดยจัดทำโรงทานครัวพ่อหลวงขึ้น มีการทำอาหารแจกประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีการจัดทำข้าวไข่เจียว ผัดหมี่ซั่ว ขนมเปียกปูน น้ำสมุนไพรเจ็ดอย่าง และแกงมัสมั่นไก่ค่ะจึงขอรับความสนับสนุนจากท่านที่มีจิตในกุศลครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร น้ำมัน ไข่ น้ำปลา หรือน้ำตาล ก็สามารถนำมาบริจาคได้ที่อาคารนวดแผนไทยประชารัฐค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสาร ต้องการในเทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ